ท,ที่เอกสารของราชการมาขอความอนุเคราะห์ค่ะ,บคะลบุรีโรง,งเรียนวัดนิคมสามขีชัยนะครับครับอาจารย์ผมทีมงานพิมพ์ริพายครับครับอีกครึ่งชั่วโมงถึงครับอาจารย์ครับครับ หละเพเออนี่แหลที่นี่แหะเฮ้ยดูเขาก็ไม่ได้ลำบากนะใช่ปะดูภาพก็ไม่ได้ลำบากนะลองดูดิขอถามหน่อยจ้ะท่านผออ,อ,อ,อยู่ไหมคะออ,อยะะผออ,อยู่ข้างบนใช่ไหมคะชั้น ห้องหอมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเชิญสอนได้เลยค่ะสวัสดีค่ะพบท่านผอค่ะผอใช่ไหมคะค่ะคุณพิมพ์ใช่ไหมคะใช่ค่ะสวัสดีค่ะเชิญเชิสวัสดีค่ะออกมาจริงๆด้วยยินดีที่ได้พบค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่อ่านจบไยด้วยใครคะพี่โอ้ทำไมรู้จักล่ะขอบคุณนะคะเรียนหนังสือได้เลยนะคะลูกอ๋อยินใจที่ได้เจอค่ะขอบคุณนะขอบคุณะขอบคุณค่ะอ๋อจะร้องให้ทำไมปลื oh, HA, ้มใจเก็บน้ำตาไว้ก่อนอึ้บไว้อึ้บไว้ มันเป็นยังไงเล่าให้พิมฟังพิมอยากรู้ว่าแั๊บหนึ่งนะคุณพิมเดี๋ยวเซ็กก่อนไปลองให้ลองให้พอดีโดนโดนมาเยอะโดนมาเยอะหรอค่ะเห็นแล้วแบบไอ้นี่เลยใช่ไหมมีเรื่องราวในใจเยอะ่จดหมายนี้ของจริงใช่ไหมคะค่ะในเนื้อความขอบอกพิมพ์ว่าโรงเรียนนี้มีนักเรียนตั้งแต่อนุบาลถึงป .6 นักเรียนร้อยคนข้าราชการครู5คนอัตราจ้างหนึ่งะระบบไฟฟ้าภายในชำรุดหลายจุด<ะ>มีความวิตกว่าจะเกิดไฟฟ้าลาัดวงจรใช่ค่ะก็ซ่อมสิพอ,อเขียนมหาทิมทำไมครูเราก็มีแต่ผู้หญิงล้วนซ่อมเองก็ไม่เป็นครู5คนอัตราจ้างหนึ่งนี่้หญิงหมดหญิงล้วนค่ะมันก่อสร้างปี4-4 เวลาเราจะซ่อมทีเนี่ยมันใช้งบสูงก็ประมาณเป็นหลักแสนอทอดผ้าป่ายังไงก็ไม่ถึงอะคา่ะสําหรับโรงเรียนเล็กแบบเราเราะผู้ปกครองก็ฐานะยากจนเข้ามาเ,เราเห็นตึกใหม่เราก็ตกใจว่าเอาเ,เ,เขาใหม่อยู่นี่แต,แต่ว่าในส่วนของสายไฟเนี่ยมันต้องเป็นส่วนของที่เรียกว่างบดําเนินการเด็กร้อยสิบสามคนก็จะได้ตามนี้ปีงบประมาณเราต้องใช้เงินทั้งหมดในการไปจ้างครูเพื่อมาช่วยสอนเพราะเรามีข้าราชการครูแค่ห้าคนแต่เรามีสิบห้องเรียนในขณะที่ผอพูดอยู่นะ น้ำตาพอไหลไม่หยุดเลยอะปัญหาสายไฟอย่างที่คุณพีมเห็นก็คือมันก็จะเก่าตามอายุการใช้งานพอเ,เปิดคอมพิวเตอร์ก็ไปทำให้กระทบบางห้องอไฟไม่พอก็เกิดไฟดับเด็กๆจะพบประจําว่าไฟกระพริบบ้างไฟดับมั่งเด็กจะรู้เลยว่าอ๋อถ้าเป็นอย่างนี้คือไฟเราไม่พอใช่ค่ะห้องนี้เรียนห้องนั้นร้อนค่ะต้องหัดกันใช้ไฟ ก็ประมาณนั้นค่ะเด็กๆจะรู้ออสั่งห้ามเปิดพัดลมเปิดไฟเองอ๋อนี่ไฟไม่ติดนอกจากไม่ติดแล้วไอ้ที่ติดก็ไม่สว่างค่ะแล้วเด็กๆไฟไม่เห็นอย่างนี้เปิดหนังสือดูกันยังไงลูกเปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่างเอาหน้าต่างเอาให้แสงเข้าค่ะโอ้ยน่ารัก การหนักเรียกว่ายาแย่นะคะครูก็แก้ปัญหาที่มันเจอวันต่อวันนะคะระหว่างที่เรายังรองบประมาณอยู่นะคะแต่คราวนี้คือมันดันเป็นปัญหาที่เรารอไม่ไหวเพราะว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมันหมายถึงความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินน่ารักมากเป็นทั้งครูเป็นทั้งนักการเป็นทั้งแม่ครัวเป็นทุกเรื่องของเด็กไปหมดแต่ไม่เป็นเรื่องไฟอย่างเดียวค่ะ เป็นก็เก่งไปครูเดี๋ยวจัดการให้ทั้งหลังเลยค่ะโอ้ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะอันนี้คือพร้อมจะช็อตตลอดเวลาครูไม่ได้เยียวยาได้นะอย่างนี้เรามีขอแรงจากที่ไหนมาช่วยก็ขอผู้ปกครองขอชาวบ้านในชุมชนด้วยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ต้องรอให้เขาว่างจากภารกิจกันพิมพ์ก็เป็นห่วงว่าถ้าเกิดว่าพิมพ์ให้ช่างมาทําเนี่ยค่ะแล้วเดี๋ยวพิมพ์ไม่อยู่เนี่ย เดี๋ยวดับอีกดับแล้วเดี๋ยวมันติดเรื่องเองไนอีกเออพอเด็กช่างในจังหวัดนี้มีกี่โรงเรียนมีชื่อเสียงก็จะมีวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีค่ะอเอกนชนก็จะมีวิทยาลัยเทคโนโลยีระโวค่ะพอเราอยู่นี่ก่อนดีนจัดการให้จะกลับมาไหมคะกลับค <c oughs> <c oughs> ่ะกลับค่ะกลับค่ะ,ะ,ะพอรอยอยู่ที่นี่ค่ะ <c oughs> พี่เร็วหน่อยพี่เกียงพี่เกียงเอารถไปคันหนึ่งพี่พี่แบ่งทีมไปสามทีม เทคโนกับเทคนิคบอกกันไปฟ้าว่าเราขอเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง<ป>มาที่นี่<ป>ด่วนเลย,ยเขาบปายสามโรงเรียนเลิกแล้วเดี๋ยวไม่ทันพขออาค่ะหนูเข้าเรื่องเลยแล้วกันเธอหนูต้องไปอีกหลายที่คุณได้รับจดหมายจากโรงเรียนนี้ยไฟฟ้าที่โรงเรียนเนี่ยอนุบาลหนึ่งจนถึงป .6 ไฟตกประจำอยากได้น้องๆที่มีความรู้ความสามารถมาช่วยดู ดูแลไฟให้เด็กๆจังหวัดเดียวกันก็ยินดีเลยเนาะเพราะว่าของของพอโลโวเราเนี่ยมีแผนแดกช่างไฟฟ้าและยินดีคนเด็กอยู่แล้วถ้าอย่างนั้นทีมรบกวนท่านผอเตรียมคนให้ทีมหน่นะคะได้ค่ะแต่ทีมเตรียมของแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ขอบพระคุณมากค่ะเดีพยมไปอีกลงนึงก่อนนะคะได้ขอบพระคุณค่ะอันนี้คืออะไรลูกจบถ้านี้หายเรียนหนังสือไหวไหมลูก ซื้อใหม่ยังซื้อไม่ไหวพี่ขอถามได้เลยสิลูกพี่อยากเจอผออ,อ,อหรือลองผออหรือหรือใครก็ได้ที่ที่เป็นครูใหญ่ยอยู่ที่เนี่ลูกเขาอยู่ตรงไหนลูกสวัสด,ดีค่ะผอนนออ,อยู่ไหมคะอยู่ที่ร้านกาแฟชอบดีบค่ะเชิญที่ร้านกาแฟชอบดีบเลยก็ได้ะค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสด,ดีค่ะสวัสด,ดีครับ้องอันค่ะครับผม มาลงนี้ลงที่สองแล้วค่ะครับผมลงแรกไปขอเทคโนโล,ลยโีครับอันนี้มาเทคนิคค่ะเทคโนบุรีครับผมโรงเรียนวัดนิคมสาม,มาัคีชัยจังหวัดลบบุรีมีเด็กตั้งแต่อนุบาลถึงป .6 อาคารเรียนหลังเลยแต่ไฟพังทั้งหลังเลยครูพอจวจเหมาะเลยที่ไรเทคนิคบุรีเรามีโครงการกีอ,กอศาสา,ศา,ศาที่ออกไปเป็นโครงการที่โรงเรียนพี่เนี่ยช่วยรเรียนน้องพูดแล้วขนลุกเลยค่ะโอเคเลยครับเจอกันค่ะครับครับครับผมครับผม อ่าใครตามตาขอยกเงินโอเคอ่านี่เป็นแบบแปลนของโรงเรียนสองชั้นชั้นละห้าห้องนะครับพี่พพี่การไฟฟ้าครับมาพอดีเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะรุ่นใหญ่ลบุรีครูขาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณครูจากเทคโนคุณครูจากทคนิคการไฟฟ้าค่ะ มาหมดเลยมาหมดค่ะขอแย่ประชุมมันแป๊บเดียวค่ะใช่หนึ่งสวิตจะคุมสองลอดแต่ละห้องห้องหนึ่งก็จะมีหกลอดนะครับแต่ว่าบางห้องอาจต้องใช้มากกว่าหกลอดงั้นแต่ว่าเราจะต้องรื้อเริ่มใหม่ทั้งหมดครับใช่ครับเราไม่จะไม่ซ่อมของเก่าเราจะไม่ซ่อมกี่วันคะครูกี่วันคะเจ้าหน้าที่สิบวันโดยประมาณค่ะเอาอย่างนั้นเลยนะคะเอาสิบวันเลยนะคะ น้ำตาจะไหลค่ะครูดูวิรู้เรื่องเลยครูครูประชุมกันเลยค่ะครับผมเดี๋ยวพิมพ์ดูค่าใช้จ่ายอันนี้อันนี้สะดวกกว่าค่ะครูครับนี้เป็นรายการทั้งหมดครับที่ต้องใช้ครับอ้าวเดี๋ยวเราจัดซื้อให้ดีกว่าอันนี้ทางเลยค่ะครับสองหน้านี้นะคะครับผมพรุ่งนี้ครูเอาเด็กมาเดี๋ยวพิมพ์เอาเสบียงมาและพี่ๆเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยซัพพอร์ตตื่นเต้นนะคะครูเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันงานใหญ่ขอบพระคุณนะคะทุกท่านขอบคุณค่ะ ตังครับเราอยาเก็บตังครับผมได้ค่ะยอดทั้งหมดครับ1นึ่งแมเสียบาทครับผมเสียงดังจังเลยตบใจอัดอันนี้สองแสนแสนหนึ่งครับหห้าแปดห้าเก้าให้แสนหกไม่ต้องคุอนโอ้โเดี๋ยวสวัสดีน้อบพี่ขอบคุณคุณเทาเงเงนะคะ สุดว่า,ามันจะเป็นการเปิดมีมไปในตัวครัเพราะฉะเั้นยนนานี่คืองานจริงไงนะลูกครับใช่ครับเ้าวพิมแลเดี๋ยวพิมต้องขอตัวกลับก่อนไปขายของที่กรุงเทพเดี๋ยวมาอีกทีหนึ่งสิจวันฝากด้วยนะคะครับผม พอเปิดไฟปุ๊บแล้วแบบเห็นทั่วห้องเลยแต่ก่อนแบบไฟไม่ค่อยติดไฟดีขึ้นไหมคะดีค่ะเก็บทีวีได้ด้วยเก็บได้ด้วยตอนนี้เรียบร้อยดีเลยค่ะเด้เลยค่ะครูขอบคุณมากค่ะหน้าเรียนดูคุณพิมพ์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพอเป็นไงโอ้เยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมเลย เบรกเกอร์มาแล้วค่ะอันนี้ปลอดภัยปิดปึ๊กโอ้โหปิดโชว์เลยปิดโชว์เลยพลักใหม่หมดสายไฟที่ชำรุดไม่มีแล้วค่ะไม่เหลือแล้วพัดลมหมุนติ้วแล้วค่ะโคมใหม่หมดค่ะดีใจด้วยนะคะเหมือนได้โรงเรียนใหม่ค่อขอบคุณมากกัเป็นบุญของเด็กๆเป็นบุญของโรงเรียนเป็นบุญของ ขออ้อช่วยนะยินดีด้วยนะคะ,คะขอบคุณมากสําหรับจดหมายนะคะดีใจที่เราได้เจอกันนะคะค่ะขอบพระคุณมากๆเช่นกันค่ะถ้ามีอะไรเขียนไปนะคะค่ะขอบพระคุณมากๆแสงสว่างครั้งนี้มันมันจะเป็นแสงสว่างที่มันไม่ใช่แค่สว่างในอาคารแต่มันจะไปสว่างในใจเด็กๆทุกคนแล้วค่ะว่าคําว่าผู้ให้เป็นยังไงขอบคุณที่เป็นตัวอย่างให้เด็ก <S <S ๆเห็นนะคะขอบพระคุณมาก ด้วยความยินดีค่ะขอตัวก่อนนะคะขอบคุณ <laughs>